และขอต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศรายการ Good Morning ASEAN สามสิบ นาทีสุดท้ายในเช้าวันจันทร์ที่ สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ เช้านี้อยู่กับมนชัยและอิสรีค่ะ
ครับอรุณสวัสดิ์คุณผู้ฟังทุกท่านที่ฟังผ่านทางเครือข่ายวิทยุอสมทแล้วก็ท่านที่ฟังเป็นเพื่อนกันตั้งแต่หกโมงเช้าผ่านทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า เอ เอ็ม หนึ่งหนึ่งสี่สาม กิโลเฮิรตซ์นะครับ ครึ่งชั่วโมงนี้เดี๋ยวคุยกับอาจารย์เกษมสรรวีรกุลแล้วคุณผู้ฟังส่งข้อความเข้ามาทักทายฝากคำถามไว้กับอาจารย์ได้ผ่านทาง เอส เอ็ม เอส สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า หรือว่าทาง ไลน์ ก็ได้นะครับ ไอ ดี คือ แอท นิวส์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า เอฟ เอ็ม ครับ เช้าวันนี้อาจารย์ ตั้งประเด็นไว้น่าสนใจเกี่ยวกับระเบียงเศรษฐกิจหลวงพระบาง อินโดจีน เมาะลำไยนะครับหรือว่า LIMEC ที่เราพูดกันอันนี้เราอาจจะได้ยิน ไม่บ่อยนักนะครับสำหรับระเบียงเศรษฐกิจตรงนี้เพราะว่าที่ผ่านมาเราก็จะไปได้ยินส่วนอื่นที่รัฐบาลเน้นย้ำแต่นี่ก็มีความสำคัญเหมือนกันแล้วอาจารย์จะมาชวนคุยเช้านี้นะครับ ตอนนี้พร้อมอยู่ในสายนะครับซึ่งอาจารย์วันนี้นะครับก็มีประเด็นมาทักทายคุณผู้ฟังคุณผู้ฟังนะครับก็ติดตามได้ผ่านทางเพจของ Good Morning ASEAN ณขณะนี้ด้วยนะครับ
ค่ะก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะเรามี Facebook Live นะคะที่เปิดโอกาสให้คุณผู้ฟังสามารถรับฟังแล้วก็รับชมไปพร้อมๆกันได้นะคะสำหรับเรื่องการประชุมที่วันนี้อาจารย์เกษมสรรจะพูดถึงเช้านี้นะคะก็มีความน่าสนใจเป็นการร่วมมือกันจัดระหว่างหลายประเทศร่วมกับทางด้านทีเซปนะคะจะมีรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามกันค่ะแล้วประเทศไทยจะสามารถได้รับโอกาสจากการ ดำเนินในเรื่องของระเบียงเศรษฐกิจตรงนี้อย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะในช่วงนี้อาจารย์เกษมสรรพร้อมแล้วอยู่ในสายกับเราค่ะ
Good Morning ASEAN ช่วงเจาะลึกอาเซียน โดยอาจารย์เกษมสรรวีรกุล
อรุณสวัสดิ์ค่ะอาจารย์เกษมสรร
อรุณสวัสดิ์ครับ
อรุณสวัสดิ์ครับคุณอิสรีคุณมนชัยและก็ท่านผู้ฟังทั่วประเทศครับ
ค่ะวันนี้อาจารย์ตั้งใจที่จะพูดถึง
เรื่องไลเมกหน่อยใช่ครับแต่ว่า
เรื่อง การประชุมนานาชาติระเบียงเศรษฐกิจ
ขอยับแซวคุณมนชัยสัปจันทร์ที่แล้วพลาดเนาะไม่ได้มาจัดรายการเลยอดชิมข้าวอินทรีย์หอมกระดังงาของ
เสียดายเลยฮะ เสียดายได้ทั้งสูตรอดสูตรกลิ่นแล้วก็อดลิ้มรสเดี๋ยวมีโอกาสเนี่ยไว้นอกรอบกับอาจารย์อีกทีนะฮะ
ใช่คุณคุณคุณอิสรีต้องเรียนต้องเรียนท่านผู้ฟังที่อยู่ทั่วประเทศนี้ผมไปไหนนะหลังจากวันจันทร์หลังจากออกรายการแล้วทุกคนพูดคล้ายๆกันบอกว่าเราสามคนนะคุณอิสรีคุณ
ค่ะ
พิญญพัฒน์และเราทำรายการประหนึ่งว่ากลิ่นข้าวมันออกมาจากรายการวิทยุได้เลย
อ๋อฮะ
ทำทำให้หลายคนเนี่ยอยากอยากจะลองหารับประทานแต่ผมมีข่าวดีสั้นๆขอยัดแทรกตรงนี้นิดนึงนะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาคุณอิสรีท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศท่านวีรศักดิ์ฟูตระกูลนะท่านได้ทราบข่าวเรื่องนี้เข้าท่านก็ถามว่ามีเหลืออยู่ไหมเราก็ผมก็ใช้วิธีไปขอคืนนะจากคนที่จองไว้เยอะๆหน่อยเนี่ยนะครับแล้วก็ไปมอบให้
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
กระทรวงการต่างประเทศสามสิบกิโลกรัม เหตุผลก็คือว่ากระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเขาก็จะมีเดินทางมีไปประชุมกับแขกต่างประเทศบ่อยจะเอาข้าวไทยเนี่ยซึ่งวันนี้คุณภาพดีดีไซน์แพคเกจจิ้งดีเนี่ยไปมอบให้ต่างประเทศ นะครับก็ถือว่าข้าวนี้ก็จะไปจะไปทั่วโลกละนะครับก็น่าสนใจถ้าท่านนายกไปอเมริกาก็คิดว่าจะถือติดไปด้วยอันนั้นก็เป็นข่าวดีสำหรับท่านที่ทำของดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับชาวเขื่อนปัตตานีและก็ชาวนาอื่นๆนะครับถ้าทำของดีเนี่ยเดี๋ยวทางอสมทพวกเราสามารถช่วยกันทำให้สินค้าไทยเนี่ย ดังไปทั่วโลกได้เช่นเดียวกันกระทรวงการต่างประเทศโดยท่านวีรศักดิ์บอกว่าเต็มที่เลยนะถ้ามีของดีๆแบบนี้ส่งมาอีกยินดีจะเป็นสื่อกลางเอาไปเผยแพร่ไปสร้างชื่อเสียงให้กับโลกให้รู้จักสินค้าไทยมากขึ้นนะครับอันนั้นก็เป็น
ครับ โอ้อันนี้เยี่ยมเลยฮะ
ครับ
ค่ะจริงๆผลิตภัณฑ์ที่เป็นลักษณะสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า จี ไอ เนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการสร้างชื่อเสียงให้เป็นที่รู้จักนะคะแต่ว่าอย่างน้อยก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่เราได้ช่วยกันสร้างความตระหนักรู้ให้กับพี่น้องเกษตรกรไทยแล้วก็จะได้สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ต่อไปนะคะ
ใช่ครับเอาละครับเรากลับมาที่ระเบียงเศรษฐกิจหลวงพระบางอินโดจีนเมาะลำไยจริงเมียนมาเขาออกเสียงว่าเมาะละแหม่งเนาะเราก็มาแปลงออกเป็นเมาะลำไยมันมีตัวย่อภาษาอังกฤษนะครับ
ค่ะ
L I M E C LIMEC นะฮะ L ก็ย่อมาจากหลวงพระบางอินโดนี่คืออินโดจีนหรืออินโดไชน่าเนี่ยนะครับจริงๆก็อยู่ในไทยเนาะจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่งนะครับซึ่งมีอยู่ห้าจังหวัดนะครับอันได้แก่จังหวัดเพชรบูรณ์ พิษณุโลกอุตรดิตถ์สุโขทัยตากห้าจังหวัดเนี่ยเราก็เรียกบางทีเขาเรียกตัวเองว่าอินโดจีนเพราะฉะนั้นตัว
ค่ะ
I เนี่ยก็แทนห้าจังหวัดที่อยู่ภาคเหนือตอนล่างตรงนี้ส่วน M ก็คือมอละแหม่งหรือมอลำใหญ่นะครับแล้วก็ตัว E ตัว C ก็คือ Economic Corridor นะครับอันนี้ถ้าเรียกเป็นภาษาไทย LIMEC ก็คือ ระเบียงเศรษฐกิจหลวงพระบางอินโดจีนมอลำใหญ่มันเป็นการเชื่อมสามประเทศนะครับท่านผู้ฟังครับระหว่างประเทศไทยอยู่ตรงกลางตรงขวาก็เป็นสปป.ลาวมีการรวมสองแขวงเชื่อมโยงกันก็คือแขวง ไซยบุรี กับแขวงหลวงพระบาง ส่วนทางเมียนมานี่เป็นรัฐกะเหรี่ยงแล้วก็รัฐมอญตรงนี้ผมเรียนอย่างนี้ครับที่แรกความจริงตรงนี้มันยังไม่เกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนกระทั่งเอกชนแล้วก็ภาครัฐในภาคเหนือตอนล่างห้าจังหวัดที่เอ่ยชื่อไปแล้วเนี่ยนะครับเขารวมตัวกันคิดว่าเอ๊ะทำยังไงนะถึงจะเชื่อมโยงเนี่ยประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้านคือสปป.ลาวกับเมียนมาได้เขาก็ได้ไปปรึกษาวิทยาลัยโลจิสติกส์และโซ่อุปทานของมหาวิทยาลัยนเรศวร
ครับ
นะครับเพื่อจะดูว่าเป็นอย่างไรจากการศึกษาที่แรกก็ทำงานวิชาการก่อนคุณมนชัยเขาพบว่าอ้อในเส้นทางระเบียงห้าจังหวัดเพชรบูรณ์พิษณุโลกอุตรดิตถ์สุโขทัยตากเนี่ยรวมไปถึงไชยบุรีหลวงพระบางแล้วก็เรียงกมอนเนี่ยเอ๊ะมันมีศักยภาพสูงนะทางด้านเชื่อมโยงทางด้านโลจิสติกส์นะฮะแล้วก็การค้าการขายเนี่ยน่าจะไปได้ดีเขาก็เลยไปของบประมาณ สนับสนุนจากสสปน สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการที่เป็นองค์การมหาชนที่ผมชอบเรียกว่าทีเซปเนี่ยนะครับเอาเงินมาจัดสัมมนานานาชาติแล้วก็เชิญตัวแทนจากทั้งแขวงไชยบุรีหลวงพระบางรวมทั้งรัฐกะเหรี่ยงรัฐมอญมาประชุม ในเรื่องการประชุมนานาชาติ LIMEC เนี่ยนะครับเขาประชุมมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วนะคุณมนชัยอุนิสรีท่านผู้ฟังครับตอนนั้นเนี่ยปีแรกเนี่ยประชุมที่อุตรดิตถ์นะครับก็ใช้ชื่อการประชุมว่าภูดู
ครับ
ประตูแห่งมิตรภาพและโอกาสภูดูนี้ก็เป็นด่านชายแดนปีต่อมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยนะครับมีการประชุมครั้งที่สองที่สุโขทัย ใช้หัวข้อว่าเปิดประตูสู่มรดกโลกเพื่อการท่องเที่ยวการค้าและการลงทุนและครั้งที่สามเพิ่งผ่านไปนะครับเมื่อปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี่เองก็จัดที่เพชรบูรณ์ซึ่งผมก็ได้ไปสังเกตการด้วยนะครับใช้ชื่อว่าประตูที่สามแห่ง LIMEC สู่การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และเกษตรอุตสาหกรรมนะครับสรุปแล้วตอนนี้เนี่ยในการเชื่อมโยงทั้งไชยบุรีหลวงพระบางกะเหรี่ยงมอญกับห้าจังหวัดของไทยที่อยู่ภาคเหนือตอนล่างหนึ่งเนี่ยก็มีอยู่สามด่านนะครับคือด่านแม่สอด ที่จังหวัดตากด่านภูดูที่อุตรดิตถ์นะครับแล้วก็ด่านล่าสุดนะครับที่เพชรบูรณ์ด่านเอ่อด่านสากลบ้านนากระเซ็งจังหวัดเลยติดกับเพชรบูรณ์ตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นการเดินทางวันนี้ต้องบอกว่าท่านที่สนใจตรงนี้เนี่ยสามารถเดินทางจากหลวงพระบาง
ครับ
มาไชยบุรีต่อมาปากลายแก่นท้าวแล้วก็มาเข้าไทยที่ด่านนากระเซ็งนะครับต่อมาที่ด่านซ้ายลมเก่าลมสักเขาค้อแล้วก็มาสี่แยกอินโดจีนซึ่งอยู่ที่พิษณุโลก ทะลุไปสุโขทัยไปตากออกแม่สอดเข้าเมียวดีพะอานแล้วก็มอลำใหญ่เพราะนั้นอันนี้คือภาพที่ เส้นนี้เนี่ยจะเป็นเส้นซึ่งอีกหน่อยเราจะเห็นการเดินทางค้าขายคึกคัก นะครับแล้วก็เรียนท่านผู้ฟังนี้ครับในการประชุมนานาชาติ
ค่ะ
LIMEC เนี่ยเขาเน้นอยู่ห้าด้าน ที่จะสร้างความสัมพันธ์ระหว่างสามประเทศอยู่ตรงนี้นะครับด้านที่หนึ่งก็คือเรื่องของการค้าการลงทุน ด้านที่สองคือการท่องเที่ยว ด้านที่สามคือการศึกษา ด้านที่สี่คือเรื่องสุขภาพแล้วก็ด้านที่ห้าคือเรื่องโลจิสติกส์โดยเขามุ่งหวังจะให้เกิดธุรกิจมีการเคลื่อนย้ายของสินค้าเคลื่อนย้ายบริการเคลื่อนย้ายคนเคลื่อนย้ายเงินทุนแล้วก็เคลื่อนย้ายแลกมีการแลกเปลี่ยน ข้อมูลสารสนเทศ นะครับที่มากไปกว่านั้นก็คือว่าทางทีเซปเองเนี่ย คิดที่จะส่งเสริมมีแนวคิดที่จะส่งเสริมศักยภาพให้กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
นะครับทั้งรัฐและเอกชนเนี่ยมีความพร้อมมีความสามารถมีศักยภาพในการเป็นสถานที่จัดการประชุมนานาชาติได้ แล้วก็พร้อมให้เป็น ไมซ์ Destination เพิ่มเติมมาจากห้าจังหวัด
อืม
ที่เรามีอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะพิษณุโลกเนี่ยท่านผู้อำนวยการทีเซปคนใหม่คุณจิรุตอิสรางกูลณอยุธยาเนี่ยนะครับซึ่งไปสังเกตการไปร่วมประชุมครั้งนี้ด้วยบอกผมว่าโดยเฉพาะพิษณุโลกเนี่ยเหมาะอย่างยิ่ง
ค่ะ
ที่จะเป็น ไมซ์ destination เพิ่มขึ้นเพราะว่ามีทั้งโรงแรมมีทั้งศูนย์ประชุมมีทั้งอะไรต่างๆนานาเนี่ยค่อนข้างพร้อม นะครับแต่ว่าในทีมที่ดูแลเรื่อง LIMEC ที่นั่นเนี่ยเขาก็ยังอยากจะให้การจัดประชุมเนี่ยเคลื่อนย้ายไปห้าจังหวัดไปให้ครบก่อนนะครับทั้งห้าจังหวัดเสร็จแล้วก็ต่อมาทางสปป.ลาวกับทางเมียนมาก็จะเป็น จะเป็นเจ้าภาพบ้างที่น่าสนใจอย่างนี้คุณอิสรีคุณมนชัยครับ
ค่ะ
เวลาประชุมอย่างเงี้ยมุขมนตรีรัฐกะเหรี่ยงรัฐมอญมาประชุมด้วยตัวเองนะ
อื
ครับ
มาทีมใหญ่มุขมนตรีนี่ท่านผู้ฟังครับก็ถ้าเป็นไทยก็ประมาณผู้ว่าราชการจังหวัดแหละนะของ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 เขาเนี่ยมาร่วมประชุมเองเลยนะครับส่วนปีนี้แขวงไชยบุรีกับแขวงหลวงพระบางเนี่ยตัวผู้บริหารไม่ได้มาตัวผู้บริหารสูงสุดไม่ได้มาแต่ส่งตัวแทนระดับสูงมาก็เรียกว่ามีการเชื่อมโยงมีการพูดคุยมีการประชุมที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีมีการเชื่อมโยงมากขึ้นแหละแล้วนักข่าวของสองประเทศก็เข้ามาร่วมประชุมเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราจะไปเชื่อมโยงทางสปป.ลาวเมียนมาเฉยๆแต่ว่านักท่องเที่ยวเอ่ยนักธุรกิจเอ่ยจากสปป.ลาวกับเมียนมาเนี่ยก็ได้มีโอกาสเข้ามาอย่างน้อยๆได้มาทำความรู้จักห้าจังหวัดที่ผมพูดถึงคือเพชรบูรณ์พิษณุโลกอุตรดิตถ์สุโขทัยและตากมากขึ้นนั้นน่าจะเป็นประโยชน์มากขึ้นในเรื่อง
ม
LIMEC ก็ต้องจับตามองต่อไปนะครับว่าเรื่อง LIMEC เนี่ย มันน่าจะไปน่าจะไปได้ดีนะครับแล้วก็น่าจะเป็นจุดที่สสปนหรือว่าพวกเราเนี่ยน่าจะได้ส่งเสริมกันเข้าไปอีกในช่วงนั้นครับ
ค่ะอาจารย์คะสอบถามเพิ่มเติมนิดนึงนะคะเมื่อสักครู่พูดถึงการร่วมมือหรือว่า สิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนก็ดีการศึกษาก็ดีมีทั้งหมดห้าด้านด้วยกันนะคะ
ครับ
เมื่อสักครู่อาจารย์ได้แตะถึงด้านสาธารณสุขหรือว่า healthcare ด้วยในเรื่องนี้เนี่ย
ครับ
ในเบื้องต้นคาดว่าในอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นบ้างคะสำหรับบริเวณระเบียงเศรษฐกิจตรงนี้
คือคือในทั้งห้าด้านเนี่ยนะครับในคณะกรรมการเขาจริงๆเขาไม่ได้ประชุมกันครั้งเดียวต่อปีเขามีประชุมย่อยอยู่เรื่อยๆเนี่ยครับคุณอิสรีผู้ฟังเขามีการตั้งอนุกรรมการขึ้นมานะครับที่เป็นรูปธรรมล้ำหน้าไปเลยก็คือเรื่องการศึกษา
ครับ
ค่ะ
มีคณะอนุกรรมการแล้วส่วนด้านต่างๆเนี่ยคือเขาพยายามจะช่วยยกระดับความร่วมมือซึ่งกันและกัน ก็ต้องบอกว่าอ้าวในไม่ว่าจะเป็นไชยบุรีหลวงพระบางรัฐกะเหรี่ยงรัฐมอญหรือว่าห้าจังหวัดของเราตอนเหนือภาคเหนือตอนล่างเนี่ยมันขาดเรื่องอะไรอยู่บ้างอย่างเรื่องสาธารณสุขที่คุณอิสรียกตัวอย่างขึ้นมาเนี่ยนึกถึงภาพการเดินทางเชื่อมโยงระหว่างการค้าขายเข้ามาทำงานเนี่ยเรื่องสาธารณสุขเนี่ยมันต้องยกระดับให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน
ค่ะ
นะครับเพื่อต้องป้องกันหนึ่งให้ให้ทำให้ทุกคนแข็งแรงขึ้นแล้วเพื่อป้องกันไม่ให้โรคระบาดเนี่ยมันมันเคลื่อนย้ายตามการเคลื่อนย้ายของคนเข้ามาง่ายๆหรือของสินค้าเกษตรเข้ามาง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีคณะอนุกรรมการขึ้นมาทุกชุดเพื่อช่วยดูแลตรงนี้
อืม ค่ะ
นะครับหรืออย่างการค้าการลงทุนเนี่ยคุณอิสรีคุณมนชัยครับก็ต้องบอกว่าด่านที่ทั้งสองสามด่านที่พูดไปแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่ามูลค่าการค้าการขายก็เพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากสำหรับทุกด่านตรงนี้ นะครับอันนั้นก็เป็นเป็นเป็นเบื้องต้นที่อยากเล่าให้ฟังเรื่อง LIMEC แต่เมื่อกี้ LIMEC ไปเชื่อมโยงถึงสปป.ลาวเชื่อมโยงถึงเมียนมาเนี่ยอยากจะแตะหน่อยไม่อยากจะนอกเทรนเรื่องเข้าพรรษาหน่อยนะคุณอิสรีคุณมนชัยไป
ครับ
<laughs>
ทำบุญมาป่ะครับ
ดิฉันเมื่อวานช่วงนี้ก็ตั้งครรภ์ตอนปลายแล้วนะคะอาจารย์ต้องเก็บตัวนิดนึง
ผมไปมาช่วงวันเสาร์ฮะ
อืมเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
อ่า คืออย่างนี้อ่าไหนๆเราแตะเรื่องสปป.ลาวกับเมียนมาก็อยากจะแตะให้ดูนิดอย่างสปป.ลาวเวลาทำบุญเข้าพรรษาเนี่ยก็ต้องบอกว่าคนสปป.ลาวก็นิยมเข้าวัดทำบุญเหมือนเราแต่สิ่งที่เขาเพิ่มเติมไปจากเราหรืออาจจะแตกต่างหรือต้องต้องใช้คำว่าอนุรักษ์ได้ดีกว่าเราก็คือการแต่งกายที่งดงามรวมถึงการนุ่งซิ่นไปทำบุญนะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ต้องบอกว่าการนุ่งซิ่นเนี่ยยังต้องต้องชื่นชมเพื่อนสปป.ลาวว่ายังสามารถอนุรักษ์ได้อย่างเข้มแข็งตั้งแต่ตอนเป็นนักเรียนขึ้นมาทำงานจะอยู่หน่วยงานไหนเป็นหน่วยงานธนาคาร กระทั่งเป็นวิศวกรในโรงงานเนี่ยเขาก็ยังนุ่งซิ่นกันแม้ว่าท่อนบนจะเปลี่ยนเพราะฉะนั้นแน่นอนเวลาไปทำบุญเนี่ยท่านผู้ฟังครับเพื่อนสปป.ลาวเนี่ยจะนุ่งซิ่นที่งดงามแล้วอย่างที่เคยเล่าว่าซิ่นเนี่ยมีความหมายถึงถึงลาวในแต่ละที่เนาะทั้ง
ครับ
หัวซิ่นตัวซิ่นตีนซิ่นเนี่ยนะครับอันที่สองนอกจากนุ่งซิ่นไปแล้ววิธีที่ต่างเรานิดหน่อยเนี่ยอันนี้อาจจะเหมือนกันคือเขาก็จะถือพานเงินพานทอง ใส่อาหารใส่ของไป ถวายไปถวายพระไปทำบุญที่วัดนะครับแต่ว่าเวลาจบของนี่คุณอิศรีคุณมนชัยคนไทยเวลาจบของแล้วจบแบบไหนเอาสองมือใช่ไหม
ค่ะ ยก ยก
ครับ
ถือของไว้แล้วก็ยก
ค่ะ
ที่ศีรษะแล้วก็อธิษฐานแล้วก็ถวายพระใช่ไหมครับ ส่วนสปป.ลาวเนี่ยวิธีที่เขาจบของเขาจะถือถือมือซ้ายจะถือพานเงินพานทอง
อื
แล้วก็ใช้มือขวามือเดียวหยิบของหรือหยิบสตังค์ที่จะทำบุญเนี่ยนะครับ
ม ค่ะ
ขึ้นมาแตะที่หน้าผาก
ทีละอย่างเหรอคะอาจารย์
ทีละอย่าง
โอ
แล้วใช้มือ้เดียวใช้จะใช้มือเดียวคือใช้มือขวามือเดียว
ค่ะ
และอธิษฐาน อธิษฐานแล้วก็จะใส่บาตรพระหรือถวายพระก็ว่ากันไป
อื
เพราะฉะนั้นภาพภาพจะต่างกันเล็กน้อยเวลาดูภาพการทำบุญก็จะเป็นต่างกันเล็กน้อยแต่ว่าก็มีความคล้ายคลึงกันอยู่ที่เน้นก็คือว่าเขาใช้มือขวามือเดียว
ม
แล้วตอนเวียนเทียนตอนนี้เมืองไทยเวลาเวียนเทียนคุณมนชัยสังเกตไหมคุณอิสรีสังเกตไหมว่า
ครับ
เวลาเวียนเทียนเนี่ยแต่ดอนแต่ก่อนเราต้องนัดกันนะเราไปเออวัดนี้เริ่มเวียนเทียนสองทุ่มเราก็ไปสองทุ่มรอพร้อมกันก็เวียนเทียนแต่ก่อนเราเป็นแบบนั้นแต่ตอนหลังเนื่องจากการเดินทางโดยเฉพาะในกรุงเทพนะผมสังเกตนะว่าเวียนเทียนตลอดอ่ะใครไปถึงอยากจะเวียนตอนไหนก็เวียนใช่ไหมอันนี้เป็นภาพที่เกิดขึ้นสปป.ลาวยังอนุรักษ์ตรงนี้ไว้ยังต้องต้องรอ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
จนพร้อมหน้าพร้อมตากันก็เวียนเทียนกันสามรอบครั้งเดียว
อื
จะไม่จะไม่เวียนแบบเมืองในกรุงเทพที่แบบใครใครมาถึงสะดวกตอนไหนใช่ใช่แล้วแต่สะดวกแต่อันหนึ่งที่ถ้าไปดูคนสปป.ลาวเวียนเทียนนะคุณอิสรีคุณมนชัยท่านผู้ฟังครับจุดที่จะต่างเลยคืออะไรรู้ไหมครับ
ม มาแจมแจมกัน ค่ะ
ครับ
เทียน เทียน
อืม
เทียนที่เพื่อนสปป.ลาวมาเวียนเทียนเนี่ยนะครับใช่เทียนจะใหญ่มาก ใช่เทียนจะใหญ่มากแปลว่าไฟเนี่ยจะลุกโพลงมาก
แรง ค่ะ
จะแรงมากนะครับถ้าดูแบบเป็นภาพข่าวทีวีจะเห็นเหมือนกับคล้ายๆเราถือถือคบเพลิงเวียนเทียน อาจจะไม่ถึงคบเพลิงแต่ว่าเป็นคบเพลิงย่อมๆใช้คำนี้แล้วกันคือไฟจะสว่างมากเพื่อความสว่างไสวในชีวิตจากนั้นไป
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นสีสันเล็กๆน้อยๆของสปป.ลาวในการ เวียนเทียนในช่วงเข้าพรรษาที่ต่างกับเรานะครับเดี๋ยวในช่วงหลังจะเล่าเรื่องเมียนมาให้ฟัง
อืม ค่ะจินตนาการตาม จินตนาการตามนะคะอาจารย์คะอาจารย์บอกว่าไส้เทียนเนี่ยค่อนข้างหนา
ใช่
ไฟนี่ลุกโพลงเลยเขาต้องมีระยะในการเว้นคนหลังคนหน้าอย่างนี้ไหมคะ
แน่นอนครับแน่นอนครับอันนี้การเดินแต่ว่าก็แน่นอนสปป.ลาวก็สบายๆเพื่อนเขาก็
ค่ะ
สบายๆนะครับแล้วก็ก็ไม่ได้เดินชิดเดินเบียดแน่นเพราะคนก็ไม่ได้เยอะอะไรมากมาย
อืม
ได้ครับ
ค่ะ
นะครับ
อาจารย์เดี๋ยวช่วงนี้เบรกก่อนสักครู่เดียวนะครับช่วงหน้ากลับมามาพูดคุยเรื่องเพื่อนบ้านเรากันต่อนะครับกับ Good Morning ASEAN ครับ
ได้ครับ
สนับสนุนโดย ลิงก์ผู้นำระบบสายสัญญาณ สายแลน สายไฟเบอร์ออปติก และสายกล้องวงจรปิด ลิงก์มาตรฐานอเมริกา คนไทยก้าวไกล ประเทศไทยก้าวหน้า สร้างสรรค์พัฒนาประชาคมอาเซียน สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน เป็นผู้นำในธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ทันโลก บริการดี มีคุณธรรม
คุณพี่ครับสนใจดัดแปลงมิเตอร์ไฟฟ้าไหมครับ
ทำได้ด้วยเหรอ
ได้สิพี่ ผมพร้อมที่จะดัดแปลงมิเตอร์ไฟฟ้าลดค่าไฟได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
หยุดก่อน อย่าหลงเชื่อผู้แอบอ้างให้มาดัดแปลงมิเตอร์ไฟฟ้า เพราะกฟผ.มีการตรวจสอบหน่วยการใช้ไฟฟ้าจากระยะไกล ด้วยการสุ่มตรวจผ่านระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย นอกจากคุณจะเสียค่าโง่ให้กับมิจฉาชีพแล้ว คุณยังอาจต้องชดเชยค่าปรับและค่าเสียหายทางแพ่งให้กับการไฟฟ้าอีกด้วย
ไม่ละน้องบ้านพี่ไม่ชอบการโกง
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ทันโลก บริการดี มีคุณธรรม
ทุกการแข่งขันเราจะพบกับเขา ที่คอยบอกว่าความพยายามของเราไร้ความหมาย เขาคือคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดที่เราต้องเอาชนะ เขาคือใจของเราเอง ท้าทายตัวเองทำสิ่งที่ดียิ่งกว่า พี ที ที Global Chemical หนึ่งในสิบบริษัทชั้นนำของโลกด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนในกลุ่มธุรกิจเคมีภัณฑ์จาก ดี เจ เอส ไอ ถึง สี่ ปีซ้อน เพราะชัยชนะที่ยิ่งใหญ่คือชนะใจตัวเอง
ร้อยจุดห้าคืบหน้าข่าว News Update ช่วง Good Morning ASEAN
เจ็ดนาฬิกาสิบแปดนาทีนะคะกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายค่ะของ Good Morning ASEAN เมื่อสักครู่เราคุยกันเรื่องการประชุมนานาชาติระเบียงเศรษฐกิจหลวงพระบางอินโดจีนเมาะลำไยหรือว่า LIMEC นะคะก็มีหลายประเด็นที่น่าสนใจและอาจารย์ก็แตะในเรื่องของวัฒนธรรมการทำบุญเข้าวัดเวียนเทียนของพี่น้องชาวสปป.ลาวด้วยมีประเทศอื่นๆที่อยากจะแชร์ให้เราฟังเพิ่มเติมอีกใช่ไหมคะ
ครับ
มีครับมีเมียนมาแต่ก่อนไปเมียนมาขออนุญาตไปแตะ งานสัมมนาอันหนึ่งที่สปป.ลาวได้ไหมครับที่ทางสมาคมตัวแทนธุรกิจการท่องเที่ยวลาวที่เรียกว่าลาต้าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
The Laos Association of Travel Agencies ลาต้าร่วมกับ ทีเซฟเขาจัดงานที่ นครเวียงจันทร์มันมีงาน Thailand MICE Roadshow Laos พี ดี อาร์ สองพันสิบเจ็ด ไปเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบ มิถุนายนที่ผ่านไปนะครับมันมีความน่าสนใจที่อยากจะเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังอย่างนี้ปีนี้อ่าปีปีนี้เนี่ยนะครับเป็นปีที่อาเซียนอายุครบห้าสิบปีใช่ไหมคุณเอสรี
ค่ะ
คุณมนชัย
ครับ
ค่ะ
นะครับเราก่อตั้งตั้งแต่ปีสองพันสิบตอนนั้นก่อตั้งที่บางแสนของเรานี่แหละท่านถนัดคอมันนะครับร่วมกับรัฐมนตรีต่างประเทศประเทศหลักๆของเรา Singapore Indonesia Philippines Malaysia เนี่ยมาตั้งอาเซียนกันก็ต้องบอกว่าเริ่มต้นที่ไทย ปีนี้สองพันหกสิบครบหกสิบปีแล้วเนี่ยต้องบอกว่าอาเซียนก็มีเป้าเนาะ Visit ASEAN at ห้าสิบอายุห้าสิบนะครับอาจจะไม่ถึงห้าสิบห้าไปเที่ยวกับแอร์เอเชียในราคาพิเศษไม่ได้เนี่ยนะแต่ว่ายังมี Visit ASEAN at ห้าสิบเนี่ยเขาตั้งเป้าจะให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวในอาเซียนทั้งหมดท่านผู้ฟังครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดล้านคน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดล้านคนต้องบอกว่าอาเซียนตั้งแต่เรารวมตัวกันเดี๋ยวแน่นส่งเสริมจับมือกันมากขึ้นเนี่ย
อืม ค่ะ
ครับ
ตัวเลขเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเมื่อปีสองพันห้าสิบสี่นะตัวเลขนักท่องเที่ยวยังแค่แปดสิบเอ็ดล้านคนเท่านั้นเองเนาะ ปีห้าแปดก็แตะหนึ่งร้อยแปดล้านคนปีห้าเก้าเนี่ยทะลุหนึ่งร้อยสิบล้านคนไปละเพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้เนี่ยเขาก็คาดหวังว่าอยากจะกระตุ้นให้อาเซียนเนี่ยร่วมมือกันจับไม้จับมือกันเป็นเป็น
อืม ค่ะ
destination เดียวกันเพื่อที่จะทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมันทะลุหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดล้านคน นะครับเพื่อให้ตรงนี้มันสอดคล้องไปทางทีเซ็บก็จับมือกับลาต้าซึ่งเป็นสมาคมตัวแทนธุรกิจท่องเที่ยวลาวเนี่ยไปส่งเสริมการธุรกิจอุตสาหกรรมไมซ์ ในประเทศเขานะครับที่ที่ต้องทำเนี่ยเพราะว่าทางทีเซ็บมองว่าในกลุ่ม ซี แอล เอ็ม วี เนี่ยต้องบอกว่าตัวเลขโตวันโตคืนนะ
อืม
ประเทศไทยอาจจะเป็นแชมเปี้ยนเนาะในเรื่องการท่องเที่ยวแต่ว่าสปป.ลาวเมียนมา Vietnam กัมพูชาต้องบอกว่าโตทุกประเทศแล้วโตมากนะครับถ้าเราจับมือกันให้เหนียวแน่น นะครับถ้าเราจับมือให้เหนียวแน่นรวมทั้งปีหน้าเนี่ยทีเซ็บก็คิดจะไปจับมือกับจีนตอนใต้มณฑลยุนนานกับเขตปกครองตนเองกวางสีเนี่ย เป็นอนุภาคลุ่มน้ำโขงเนี่ยจะยิ่งทำให้ประเทศไทยและเพื่อนบ้านห้าประเทศตรงนี้มันมีเสน่ห์ดึงดูดเราจะได้ช่วยกันดึงประโยชน์จากการที่อาเซียนทั้งสิบประเทศเนี่ยส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวทั่วโลกเข้ามาแตะหนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านคนเนี่ยได้อยากมาตรงนี้มากขึ้น นะครับแล้วถ้าเกิดมาเที่ยวเฉยๆไม่พอเนี่ยถ้าเราจะส่งเสริมให้เป็นเป็น MICE Traveler ก็คือว่ามาแบบมาประชุมมาสัมมนามาออกเทศกาลเนี่ยพวกนี้อย่างที่ผมเล่าหลายครั้งว่าใช้เงินเยอะ
ครับ
นะครับก็จะยิ่งเป็นประโยชน์นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะว่าวันนี้ต้องบอกว่าสปป.ลาวเนี่ยกำลังซื้อเยอะกว่าที่หลายๆคนคิดเยอะนะครับวันนี้ต้องบอกว่าตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติของเขาซึ่งเป็นแผนแปดเนี่ยเริ่มตั้งแต่ปีที่แล้วไปจบปีหกสามเนี่ยเขาตั้งเป้าจะเติบโตเฉลี่ยในช่วงแผนแปดเนี่ยเติบโตเฉลี่ยปีละ
อืม ค่ะ
เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคุณเอสรี
อืม
มากกว่าเมืองไทยสองเท่ากว่าเนี่ยซึ่งซึ่งทำได้ตอนนี้ยังเป็นไปตามเป้าอยู่ยังเป็นไปตามเป้าอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แปลว่าความพร้อมของเศรษฐกิจเขามากปีที่แล้วปีที่แล้ว
ค่ะ
MICE Traveler ที่จากสปป.ลาวที่มาเมืองไทยเนี่ยนะ ทะลุ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คนไปละ
ครับ
ทำรายได้เข้าประเทศไทยทะลุ หนึ่งพัน ล้านไปละเพราะนั้นเนี่ยการที่ทีเซ็บไปจัดงาน Thailand MICE Roadshow ที่ลาว ในช่วงปลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งของทั้งสองประเทศร่วมกันเราได้ประโยชน์ร่วมกันเป็นอะไรที่ที่ผมชอบเอามาเล่าสู่กันฟังครับ
อืม
ค่ะก็มีสาระประโยชน์ต่างๆมากมายและสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอาเซียนนะนะคะที่เรายังคงต้องติดตามกันต่อไป
ครับ ครับ
ครับ
ช่วงนี้นะฮะ
ส่วนอีกประเทศหนึ่ง
ครับ ครับ ต่อเลยครับอาจารย์ครับ
ส่วนอีกประเทศหนึ่งที่อยากจะเล่าว่ามีเกร็ดการทำบุญที่ต่างกับเรานิดหน่อยก็คือที่เมียนมาเนาะ
ค่ะ เมียนมาค่ะ
ที่เมียนมานะท่านผู้ฟังต้องเรียนอย่างนี้ก่อนเวลาคุยกับเพื่อนบ้านสี่ประเทศ ซี เอ็ม วี เนี่ยนะครับเวลาคุยเรื่องพวกนี้ท่านท่านผู้ฟังอยากคุยเป็นพศนะ บางทีเรารับนับพศเนี่ยคุณอิสรีคุณมนชัยอาจจะคุ้นดีท่านผู้ฟังอาจจะไม่คุ้นเท่าไหร่ก็คือปีพศแต่ละประเทศเนี่ยไม่เท่ากัน
ค่ะ
อ้อฮะ
นะไม่เท่าฮะไทยกับลาวนี่นับเหมือนกันไทยสปป.ลาวนับเหมือนกันเรานับแบบไหนเรานับปีที่พระเจ้าเสด็จปรินิพพานเป็นหนึ่งปีถึงนับเป็นพศหนึ่ง ส่วน เมียนมากัมพูชาศรีลังกาอินเดียเนี่ยนับปีที่เสด็จสวรรคตเลยเพราะนั้นถ้านับปีพศมันจะต่างกันอยู่หนึ่งปีเพราะนั้นเวลาคุยถึงเหตุการณ์ประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับหลายครั้งหลายหนต้องเทียบเป็นปีคริสตศักราชถึงจะชัวร์ๆนะครับว่าเอ๊ะตกลงเราคุยเรื่องปีเดียวกันหรือเปล่านะครับทีนี้ในเมียนมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าที่เมียนมานี่เป็นพุทธตัวพ่อกว่าเราคุณอิสรีคุณมนชัยนะครับเวลาทำบงทำบุญเนี่ยก็ตั้งใจทำมากนะครับในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาที่ก็วาวินเนี่ยนะครับ ในช่วงนี้จากนี้ไปต้องบอกว่าคนเมียนมาท่านผู้ฟังครับจะไม่จัดงานมงคลเลย
ครับ
จะไม่ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ไม่ทำบุญบริษัทใหม่ไม่อะไรเลยเหตุผลเดียวง่ายๆเลยไม่อยากจะรบกวนเวลาพระในการศึกษาพระธรรม
อ้อฮะ
ยิ่งกว่าเราเลยนะเคร่งมากเลยแล้วนอกจากไม่นิมนต์พระออกจากวัดแล้วเนี่ยนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนเมียนมาเนี่ยจะกินเจช่วงนี้ บ้านเรากินเจสักสิบวันใช่ไหมคุณอิสรีคุณมนชัยที่นั่นน่ะกินเจกันสามสิบเอ่อสามเดือนน่ะทั้งช่วงเข้าพรรืษาเลย
ค่ะ อ ม
แล้วก็จะถือศีลแปดศีลสิบกันเป็นเรื่องยาวนะครับอันนี้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะช่วงเข้าพรรษาแต่ถึงกระทั่งในช่วงที่เรียกว่า
ค่ะ
ทุกวันพระเนี่ยคนเมียนมาส่วนหนึ่งก็จะแบบถือศีลกินเจกันพอสมควร ไปทำบุญเงินที่ดัมโยคือแต่ละหมู่บ้านเนี่ยจะมีดัมโยเป็นโรงธรรมะนะครับไปฟังเทศน์ฟังธรรมไปทำบุญแล้วก็กลับมาบ้านนะฮะจะทำอะไรจะทำทานข้าวก็ทานให้เสร็จก่อนก่อนเที่ยงเพราะว่าหลายคนก็ถือศีลแปดศีลสิบก็คือหลังหลังเพลและหลังเที่ยงและ ไม่ทานอาหารไม่ใส่เครื่องปรุงน้ำหอมไม่นอนที่สูง
อืม
ไม่ดูดนตรีอันนั้นคือขนาดวันพระใช่ตามศีลแปดศีลสิบนะครับแต่ว่าในในช่วงเข้าพรรษานี้บอกว่าถือศีลกินเจเลยธุรกิจก็จะจะซึมซึมหน่อยนะฮะเพราะคนจะไม่ค่อยกินไม่ค่อยเที่ยวกันก็ถือเยอะเพราะฉะนั้นช่วงที่คึกคักก็จะเป็นช่วงวันออกพรรษานะครับในวันเข้าพรรษาที่ทำบุญกันเนี่ยนะครับผู้หญิงก็จะไป
ตามศีลแปด ค่ะ
ก็จะมีการไปถวาย จีวรที่ทำจากใยบัวแต่พระพุทธเจ้ามีพิธีแห่ใหญ่ นะครับที่เจดีย์ชเวดากองไปสวดมนต์กันผู้หญิงเวลาแต่งตัวผู้หญิงเมียนมาเวลาแต่งตัวไปวัดเนี่ยจะห่มสบายสวยงามนะคุณอิสรีคุณมนชัย
ครับ
ค่ะ
แต่เวลาห่มสบายเนี่ยก็มีก็มีกิมมิคอีกก็มีจุดขายก็คือว่าสบายเนี่ยต้องห่มไว้ที่บ่าซ้าย
อืม
เพราะบ่าซ้ายเนี่ยเขาถือเป็นบ่าแห่งกิเลส เป็นบ่าแห่งกิเลส
โอ้ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้น บ่าแห่งกิเลสเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอาเอาเอาสบายมาห่มไว้คลุมไว้เวลาสวดมนต์ก็เหมือนว่าจะได้เป็นแบบ อุทาหรณ์เตือนใจว่า กดกิเลสตัวเองไว้
อ๋อฮะ
อืม
กดกิเลสตัวเองไว้อ่าเป็นบ่าซ้ายก็ต้องคลุมเอาไว้แบบนี้นะครับส่วนส่วนผู้ชายไม่ส่วนส่วนผู้ชายก็จะใส่ใส่ชุดดั้งเดิมของเขาแต่ว่าไม่ไม่มีสบายส่วนบ่าขวาของผู้ชายนี้เป็นบ่าเรียกว่าเป็นบ่าแห่งมงคลของเขานะคุณมนชัยเพราะฉะนั้นมีเพื่อนเมียนมาเนี่ยคนเมียนมาเขาจะไม่นิยมเอ่อเอามือไปตบบ่าขวาของเพื่อนผู้ชาย
อืม
เพราะมงคลของผู้ชายอยู่ที่บ่าขวา อ่าส่วนกิเลสอยู่ที่บ่าซ้ายผู้หญิงจะเอาคลุมไว้ส่วนมงคลผู้หญิงเนี่ยอยู่ที่เส้นผม เพราะฉะนั้นผู้หญิงเมียนมายุคโบราณเนี่ยจะไม่นิยมตัดผมจะนิยมไว้ผมยาวเพราะผมเนี่ยเป็นมงคลของเขา
ยาว อืม
นะครับอีกอันหนึ่งก็คือ บ้านเราก็มีเนาะผมเห็นข่าวที่สระบุรีมีดอกข้าวพรรษาใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คล้ายๆกันผู้หญิงเมียนมาก็จะนิยมไปเก็บดอกไม้ป่าเพราะช่วงนี้ก็ในประเทศกลุ่มเราก็เป็นหน้าฝนเหมือนกันเพราะฉะนั้นตามป่าเนี่ยก็จะมีดอกไม้ป่าบานมาเยอะคนเมียนมาก็จะเรียกว่าดอกข้าวพรรษาก็ไปเก็บมาถวายพระ นะครับในช่วงนี้อันนึงถ้าเกิดไปไปไปทำบุญแถวนี้ไปทำบุญแถวนี้ท่านผู้ฟังครับพระแถวนี้ไม่มีที่ไหนโกนคิ้วเลยนะ
อืม ค่ะ
มีเมืองไทยที่เดียวที่โกนคิ้ว
ครับ
นะครับก็เป็นความเชื่อต่างกันและอันที่ต่างกันอันที่ต่างกันเวลาไปเมียนมาคือพระที่นั่นจะมีพัดถือหนึ่งหนึ่งพัดเสมอหนึ่งเล่มเสมอ นะฮะเอาไว้ปิดเวลาเจอผู้หญิง
อ๋อฮะ
ฮะพระเมียนมาเนี่ยเวลาผู้หญิงมาตักบาตรเองหรือเวลาเห็นอะไรที่ไม่ควรมองเนี่ยจะใช้พัดเนี่ยปิดหน้า จะปิดหน้าของเราก็คือตาลปัตรนั่นเองแต่ว่าของไทยเนี่ยเข้าใจว่ามีการพัฒนาต่อยอดหลายอย่างตาลปัตรเนี่ยเข้าใจว่าถูกถูกออกแบบครั้งแรกเนี่ยเหมือนเป็นพัดเฉยๆแต่เมียนมาก็พัฒนาเป็นเครื่องบังตาไม่ให้ไม่ให้พระมองเห็นหรือเอ่อปิดตาไว้เมื่อเวลาเจอสิ่งที่ไม่ควรจะมอง เป็นเมืองไทยแล้วก็พัฒนามาแสดงถึงสมณศักดิ์ของของพระสงฆ์
ครับ
อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นพัฒนาการที่ที่ที่ต่างกันขึ้นไปนะครับ
ครับ ครับนี่ยังมีวิถีของชาวเมียนมาวิถีของเพื่อนบ้านที่งดงามอีกหลายเรื่องเดี๋ยวโอกาสหน้ายกยอดนะครับเรื่องนี้มาคุยกับอาจารย์ใหม่นะครับ
ด้วยความยินดีครับ
ค่ะก็เป็นเกร็ดความรู้นะคะพร้อมกับอัปเดตความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องการประชุมระเบียงเขตเศรษฐกิจนะคะในช่วงนี้นะคะคุณผู้ฟังคะหมดเวลาแล้วค่ะสำหรับเช้าวันจันทร์มีคุณผู้ฟังหลายท่านเลยที่ส่งข้อความมาทั้งใน Facebook Live นะคะรวมไปถึงใน ไลน์ บอกว่า วันนี้ทำงานบ้างบางท่านก็บอกวันนี้หยุดนะคะไม่ว่าจะทำอะไรก็ขอให้มีความสุขตลอดทั้งวันเช้าวันจันทร์นี้นะคะ
ครับ ก็ทั้งสามคนนะครับอาจารย์เกษมสันต์ผมคุณอิสรีแล้วก็ทีมงาน
ค่ะ
Good Morning ASEAN ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ร้อยจุดห้าคืบหน้าข่าว News Update ช่วง Good Morning ASEAN